นี่ครับ ลงจากนู่นมาแล้วมาจอดตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็แพจะอยู่ข้างล่างนี่นะครับผมเนี่ย แพอยู่ข้างล่างแต่ว่า ไม่รู้ว่า เป็นแบบไหนยังไงนะ เขารับคนนอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะครับเป็นแพบริเวณนี้เป็นแพ ครับ เขารับลูกค้านอกก็บอกไม่รู้เราก็มั่วเดินมาเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน พี่ครับมีข้าวกินไหมครับผม
แล้วกับข้าวมีขายอยู่ก็ มีอยู่ครับผม
ข้าว สุ่มมาดูเลยนะครับผม เราก็ไม่เคยมาซะด้วย นู่นนะครับผมมองย้อนกลับไปข้างบน <laughs> ครับ พอดีมาครั้งแรกครับผม <laughs> จะมีตามสั่งสักจานไหมครับผม
มีค่ะมีค่ะ
อ๋อครับผม
นั่งเลยค่ะ
<laughs>
ตามสั่ง
ตอนนี้ก็มานั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารก่อนนะครับผม อันนี้เหยียบได้ไหม เหยียบนะไม่ยุบนะ เดี๋ยวจะลงน้ำไปทางกล้องนะ บรรยากาศนะครับผม
เอาหลายๆรสชาติเลยค่ะ
แต่ว่าของเรานอนอยู่บนนู้นนะครับผมการเดินไปกางเต็นท์ข้างบนนั้นเดี๋ยวมากินข้าวอยู่แพให้เรียบร้อยก่อนเจ้าหน้าที่ก็แนะนำมากินให้เรียบร้อยก่อน นะครับ สั่งมาสองอย่างนะ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้นะกลัวเจอชุดใหญ่เยอะเป็นปลาคังนะครับผมเป็นต้มยำกับไข่เจียว
อันนี้เป็นปลาขาวนะคะ
ปลาคังเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเหลือไข่เจียวนะครับผม เต็นท์ยังไม่ได้กางเลย ไม่เป็นไรมันกางง่ายอยู่ ตอนมาถึงก็ร้อนอยู่นะครับผมตอนนี้เริ่มเย็นแล้วมีลมพัดแล้วตอนนี้ ก็ยังชั่วหน่อย เมฆ ดูเมฆแล้วฝนน่าจะยังไม่ตก เมฆทิ้งช่วงอยู่ บรรยากาศชาวแพมีแต่คนขับเรือเก่งๆนั่นเลยครับผมแต่ละคนพอขึ้นเรือปุ๊บปื้นเลยครับมีแต่คน ขับคล่องๆนั่น เดี๋ยวเอากับข้าวกับน้ำไปที่เต็นท์ด้วยนะครับผม เพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรกิน <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าช่วงสายช่วงอะไรก็ลงมากิน ที่แพเหมือนเดิมได้อยู่เห็นมีรถจอดหลายคันที่แรกผมว่าคนมีรถแต่คนหายไปไหน มันนึกได้ว่าเขาน่าจะไปขึ้นแพกันนะครับผมไปขึ้นเที่ยวแพกัน โอเคเดี๋ยวเอากับข้าวเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์แล้วเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะ รถนู่นอยู่นู่น ออกมาอาบน้ำนะครับผม แต่ว่าไม่มีไฟเมื่อกี้ไม่มีไฟ อาบเสร็จแล้วสักพักหนึ่งพอดีเจ้าหน้าที่เขามาเปิด เครื่องปั่นไฟ ไฟเลยเพิ่งมาอาบเสร็จพอดีไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน ทีนี้ก็กลับ ที่พักเรา